ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้วเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์คลิปทุกคลิปเลยนะคะ มานะคะ มากัน สำหรับวันนี้สิ่งที่โค้ชจะมาบอกนะคือการขจัดนะ3สิ่งที่มันปิดกั้นความมั่งคั่งนั่นเองนะคะ3สิ่งนะคะที่ปิดกั้นความมั่งคั่งในชีวิตของเรานะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะจักรวาลนะคะก็เหมือนกับ คลื่นพลังงานธรรมชาติคลื่นหนึ่งจริงๆแล้วเหมือนหรือเปล่าเขาคือคลื่นพลังงานคลื่นหนึ่งเลยหรือพลังงานหนึ่งนะคะที่รับรู้นะและจะสื่อสารกับเราผ่านอารมณ์ความรู้สึกนะเท่านั้นนะคะเมื่อเราส่งคลื่นนะคะคลื่นหรือแรงสั่นสะเทือนอะไรออกไปจักรวาลรับรู้และจะเก็บมาเป็นออเดอร์และส่งสิ่งแบบนั้นกลับมาให้พวกเราทุกคนนะคะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะคะที่บางคนเขาชีวิตดีๆนะคะเขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยชีวิตดีๆแล้วเขาก็ชีวิตดีๆจริงๆนะคะหรือบางคนเนี่ยทำไมชีวิตมันรันทดจังเลยทำไม มันมีแต่เรื่องที่ทำให้เราต้องเสียใจมันมีแต่เรื่องที่ทำให้เราต้องร้องไห้นะคะ ช้ำชอกระกำใจอยู่แบบนั้นร่ำไปในทุกๆวันนะคะจงรู้ไว้ซะเดี๋ยวนี้นะคะว่าสิ่งที่คุณกำลังส่งขึ้นออกไปเนี้ยอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยมันจะต่อท่อตรงเลยนะคะกับ จักรวาลนะคะอารมณ์และความรู้สึกนะคะเป็นตัวเชื่อมต่อนะคะกับจักรวาลเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งคลื่นสัญญาณแบบไหนออกไป feeling มาเต็มอารมณ์มาได้ นั่นแหละค่ะคุณกำลังดึงดูดเรื่องราวแบบนี้ให้เกิดขึ้นเข้ามาในชีวิตคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะแก้ไขที่ต้นเหตุเลยนะคะคือการที่คุณจะต้องสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของคุณในทุกช่วงขณะนะคะว่าตอนนี้ตัวคุณอยู่ในไวบเรชันที่คุณต้องการหรือเปล่าถ้าผลสุดท้ายแล้วเป้าหมายที่คุณจะไปมันคือความมั่งคั่งและความสุข สิ่งที่คุณต้องส่งสัญญาณระหว่างทางนะคะคืออารมณ์ที่มีความสุขค่ะคนมั่งคั่งอะค่ะเขาจะเป็นยังไงคะคุณวันนี้สิ่งที่เรานะคะต้องรู้นะคะในการที่เราจะไปถึงนะ ในจุดเป้าหมายที่เราวางไว้นะไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งนะความสุขในชีวิตครอบครัวในทุกๆด้านของชีวิตคุณนะคะกฎข้อหนึ่งที่คุณต้องรู้เลยแล้วมันเป็นกฎที่สำคัญที่สุดนะคะคุณต้องดอกจันไว้โตๆนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าผลลัพธ์ที่คุณตั้งไว้แล้วนะคะว่าคุณอยากได้แบบไหนนะคุณอยากได้แบบไหนฉันมีความสุขนะฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีฉันมีรายได้มหาศาลนะเมื่อเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่คุณอยากได้มันเป็นแบบนี้คุณต้องถอยหลังกลับมาค่ะว่าถ้าคุณได้ผลลัพธ์แบบนี้แล้วอารมณ์ความรู้สึกที่คุณส่งไปในแต่ละวันจะเป็นแบบไหนเมื่ออารมณ์และความรู้สึกที่คุณส่งขึ้นสัญญาณไปเนี่ยคุณส่งใน vibration นะตาม ตามสิ่งที่คุณปรารถนาคุณกำลังส่งคลื่นส่งสัญญาณนะคะหรืออารมณ์ความรู้สึกในทุกๆช่วงขณะของคุณตรงกับผลลัพธ์ที่คุณอยากได้เมื่อนั้นแหละค่ะคุณจะดึงดูดเหตุการณ์เรื่องราวผู้คนเข้ามาได้แบบง่ายดายนะคะ อะไรก็ตามที่คนอื่นเขาว่ายากแต่มันง่ายมากสำหรับคุณนะคะเพราะว่าวันนี้โค้ชเองนะคะก็ทำมาแล้วนะคะ1 เดือนนะคะ1 เดือนรับรายได้7หลักนะคะจากการใช้กฎของแรงดึงดูดโดยรู้หัวใจของการทำงานของกฎแรงดึงดูดคืออารมณ์ความรู้สึกนะคะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณได้อารมณ์ของความรู้สึกนะที่คุณจะไปถึงเป้าหมายคุณแล้วเมื่อคุณ ให้คุณนึกยังไงล่ะอารมณ์ของความรู้สึกให้คุณนึกเสมือนว่าคุณได้สิ่งนั้นมาครอบครองแล้วในแต่ละวันคุณจะต้องทำตัวแบบไหนอารมณ์คุณจะต้องเป็นแบบไหนคนที่เขามี100 ล้านเนี่ยอารมณ์และฟีลลิ่งจะต้องเป็นแบบไหนการแสดงออกสีหน้าแววตาการยิ้มการพูดเขาจะต้องเป็นแบบไหนอันนี้ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนใช่ไหมคะใช่ค่ะสำคัญมากๆนะคะเพราะเมื่อคุณรู้แล้วว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาทำงานแบบนี้นะเขาทำงานเที่ยงตรงอยู่แบบนี้นะคุณไม่สามารถเปลี่ยนกฎแรงดึงดูดได้ค่ะแต่เมื่อคุณตระหนักตื่นรู้แล้วคุณสามารถเปลี่ยนตัวคุณให้อยู่นะในโฟลนะของกฎแรงดึงดูดได้นะคะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาได้นะคะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณส่งคลื่นส่งสัญญาณที่มันเศร้าทุกข์ตมไปจักรวาลเขาก็ส่งนะ ผู้คนเรื่องราวนะในเรื่องการทุกข์ตมมาให้คุณนะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นคนดึงดูดวิถีชีวิตที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้อันนี้คุณรู้ก่อนนะเมื่อคุณรู้แล้วเราจะเข้าสู่นะคะ3นะคะ3สิ่งที่ปิดกั้นความมั่งคั่งในชีวิตเลยนะโอเคไหมคะ3สิ่งที่ปิดกั้นความมั่งคั่งในชีวิตนะคะวันนี้นะ3สิ่งนี้นะเป็น3สิ่งในอดีตนะอดีตของโค้ชนะโค้ชเคยทำนะแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมโค้ชนะถึงติด เมื่อก่อนนะคะ สำเร็จแต่มันไม่สุดอ่ะ เสร็จแต่มันไม่สุขอ่ะ สำเร็จเสร็จแต่มันไม่สุขไม่มีความสุขเพราะเราไม่รู้นี่เองนะคะเพราะโค้ชไม่รู้ว่าการที่โค้ช ทำใน3สิ่งนี้ออกไปแล้วมันเป็นตัวบล็อกค่ะคุณตัดการเชื่อมต่อค่ะคุณตัดการเชื่อมต่อค่ะกับจักรวาลที่เขากำลังจะส่งผลลัพธ์อันหอมหวานที่คุณอยากได้มาให้เมื่อเราส่ง3สิ่งนี้ออกไปเราตัดเส้นทางค่ะประหนึ่งนะคะคุณจะไปเชียงใหม่แต่ถนนเส้นนั้นนะคะ ถูกน้ำท่วมไปคุณไปไม่ได้นะคะนั่นเพราะเราไม่รู้ไงว่าเรากำลังส่งคลื่นแบบนี้ออกไปหรือเราส่ง3สิ่งที่มันไปตัดเส้นทางตัด ทางลัดนะให้เราไปถึงจุดเป้าหมายเร็วขึ้นนะคะ3สิ่งนั้นนะสิ่งแรกเลยที่เราไม่ควรทำนะหรือเราควรตระหนักตื่นรู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนี้นั่นแหละหนอเราอยู่ใกล้ เราอยู่ไกลนะความสำเร็จหรือเป้าหมายที่เราอยากได้แล้วนะคะโอเคนะ ข้อหนึ่งสิ่งที่ปิดกั้นนะความมั่งคั่งและความสุขนะในชีวิตของคุณเลยนะคะคือ ความคิดเชิงลบค่ะ ความคิดเชิงลบค่ะ ทุกเรื่องที่เป็นความคิดเชิงลบค่ะคุณขาเช่นอะไรคะวันนี้เผลอเปิด Facebook ค่ะดูเขาฆ่ากันค่ะ <laughs> ดูเขาฆ่ากันเขาทะเลาะกันบ้านนู้นผัวนี้เมียใครดาราซุบซิบเมาส์มอยซอยหยวกค่ะคุณเอาสายตาและอารมณ์ของคุณไปอยู่กับสิ่งนั้นนะคะคุณกำลังดึงดูดโดยที่คุณ ไม่รู้ตัวค่ะเจ้าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยเขากำลังเก็บหลักฐานค่ะในสิ่งที่คุณเสพอยู่คุณดูทีวีน้ำเน่าก็เสพค่ะความคิดเชิงลบในทุกๆอย่างแม้แต่คนมาเมาส์มอยซอยหยวกเราเก็บมาคิดนั่นก็คือความคิดเชิงลบหรือแม้กระทั่งตัวเราคิดว่าตัวเราเองนี่ก็ความคิดเชิงลบโอเคไหมโอเคไหมคะคุณพุทธิพงศ์บอกเย่เย่ <laughs> คิดลบนะคะใช่เลยนะคะ สิ่งที่ปิดกั้นข้อหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้คุณสำเร็จช้า หรือคุณสำเร็จแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะหรือมันไม่มั่งคั่งสักทีจะรวยจะรวยตกอีกแล้วนะคะเพราะคุณยังเปิดรับความคิดเชิงลบค่ะจริงไม่จริงอันนี้ต้องถามตัวคุณว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ ถ้าเกิดว่าในอดีตที่คุณเคยเปิดรับเชิงลบโอ้โหพี่เผอิญหนูเป็นศิลานีซะด้วย ทำยังไงดี มีแต่เพื่อนๆมีแต่เพื่อนๆนะคะมาแสดงความคิดเชิงลบให้เหมือนหนูเป็นศิลานีตลอดเลยอย่างเงี้ยหนูควรจะทำยังไงดีจริงๆเรารับฟังได้นะคะนะแล้วเราบอกทางแก้ปัญหาได้นะคะแต่เราต้องพอพูดจบแล้วเราต้องคิดว่า เราไม่รับหนอนะเราไม่ต้องไปคิดเรื่องเขาต่อแล้วเราปรึกษาได้นะคะแต่เราไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ความรู้สึกต่อเนื่องยันพรุ่งนี้โอเคไหมคะสวัสดีค่ะพี่พึ่งขาสวัสดีค่ะโค้ชเนี่ยเป็นคนที่จบแค่ชั้นม.6 นะคะแต่มีความทะเยอทะยานนะเป้าหมายใหญ่ตั้งแต่เด็กนะคะไม่คิดจะเรียนต่อด้วยเพราะไม่ชอบเป็นลูกน้องคนอื่นนะคะก็เป็นเจ้าของธุรกิจมาตั้งแต่อายุ19นะคะเป็นธุรกิจเล็กๆค่อยๆเติบโตมาตลอดนะคะโค้ชไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่โค้ชทำเนี่ยมันอยู่ในกฎของแรงดึงดูดด้วยนะคะในการที่โค้ชใส่ภาษาการพูดดีกับตัวเองการชื่นชมตัวเองนะการมั่นใจในตัวเองมาตลอดตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แต่โค้ชก็มีข้อผิดพลาดนะคะที่โค้ชไม่รู้คือการที่โค้ชเก็บข้อมูลเชิงลบหรือความคิดเชิงลบมาตลอดเวลาและมักจะย้ำบ่อยซะด้วยโดยเฉพาะอดีตนะคะอดีตนะที่มันขื่นขมและทมใจอดีตที่คนอื่นเขาทำให้เราเจ็บปวดเนี่ยโค้ชมักจะชอบมาเก็บตลอดนะคะซึ่งบอกเลยว่าสิ่งนั้นนะคะมันไม่ได้นำพาให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นแต่การที่เราเก็บความคิดเชิงลบหรือหลักฐานเชิงลบในอดีตหรือปัจจุบันนี้นะคะมาเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเรามันยิ่งบั่นทอนค่ะระยะเวลาความสำเร็จนะที่คุณจะไปสู่เป้าหมายนั้นๆยิ่งช้าโอเคไหมคะโอเคไหมคะไม่อนุญาตเรื่องลบค่ะเหมือนที่พี่พึ่งพูดเลยนะคะ เรื่องที่สองค่ะสิ่งที่สองเลยที่คุณต้องขจัดมันออกไปจากชีวิตคุณ ขจัดมันซะคืออะไรรู้ไหมคะคุณข้อ2ค่ะคือการพร่ำบ่นค่ะพร่ำบ่นทุกกรณีขี้บ่นพร่ำบ่นจุกจิกจู้จี้เอาออกไปค่ะ ไม่ work ค่ะสิ่งที่คุณกำลังพร่ำบ่นออกไปคุณกำลังพูดคุณกำลังใส่ภาษาค่ะจักรวาลก็กำลังจัดเรียงให้คุณเอาตกลงเอางี้เหรอ ลูกทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ยแม่บอกให้ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำตามใจ หูสามีพี่เหรอไม่ได้เรื่องเลยไม่ค่อยทำการบ้านเอ้านะเราพร่ำบ่นค่ะเรากำลังดึงดูดค่ะ นะเราพร่ำบ่นเรากำลังดึงดูดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะใครถูกจริตที่อยากจะฟังโค้ชก็มาฟังใครไม่ชอบก็ออกนะแต่สิ่งที่โค้ชกำลังจะบอกพวกเราทุกคนนะสิ่งที่โค้ชจะบอกพวกเราทุกคนคือการพร่ำบ่นไม่ได้นำพามาซึ่งความสำเร็จอย่างแน่นอน 100% เพราะอดีตรู้ป่ะทำไมโค้ชเนี่ยชอบพร่ำบ่นตัวดีเลยพร่ำบ่นตัวแม่เลยบ่นมันซะทุกเรื่องบ่นมันซะทุกอย่างแมวร้องไห้หมาหัวเราะบ่นหมดเลยนะคะ <laughs> บ่นทุกอย่างใช่เมื่อเราบ่นนะ สังเกตปะว่าเมื่อเราบ่นอะไรสิ่งนั้นยิ่งทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจแล้วเราก็ยิ่งบ่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเขาก็ยิ่งเป็นอย่างที่เราบ่นมากขึ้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 น วิธีการค่ะปรับจากพร่ำบ่นเป็นชื่นชมแทนค่ะในสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นเช่นมีแฟนดีจังเลยเนาะแฟนน่ารักจังเลยทำไมเธอน่ารักกับฉันอย่างนี้อ่ะทำไมเธอดูแลฉันดีอย่างนี้อ่ะทำไมเธอใส่ใจฉันขนาดนี้อ่ะ โอเคไหมคะ ลูกแม่ทำไมลูกน่ารักจังเลยทำไมลูกช่างเอาใจแม่เหลือเกินทำไมหนูเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนได้ขนาดนี้หนูเนี่ยเป็นที่ภูมิใจของครูเลยใช่ไหมลูกโอเคไหมคะคุณปรับทัศนคติค่ะเปลี่ยนจากการพร่ำบ่นเป็นการชื่นชมโอเคไหมโอเคไหม เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะใครไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นไรค่ะแต่วันนี้เราเห็นเรารู้เราตื่นรู้แค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆมีความสุขจะตายโอเคปะ โอเคนะ นะคะมา <laughs> ข้อ3ข้อ3 3สิ่งที่ปิดกั้นความมั่งคั่งในชีวิตและความมั่งคั่งในชีวิตและความสุขในชีวิตของคุณนะคะ ข้อ3เลยข้อ3คืออะไรคือมันจะส่งผลมาจากข้อ2ค่ะ ข้อ3นะคะคือการที่คุณต้อง เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกที่คุณชอบเป็นคนขี้หงุดหงิดไม่ห้องจะระเบิดทุกมา นะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนขี้หงุดหงิดขี้โมโหฉุนเฉียวซึมเศร้าไม่มั่นใจ เปลี่ยนให้หมดเพราะมันไม่ใช่อารมณ์และความรู้สึกของคนที่เขาจะมั่งคั่งและมีความสุข เข้าใจใช่ไหมคะ เข้าใจใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์คุณอย่างรวดเร็วโอเคไหมสิ่งนี้สำคัญเพราะเมื่อคุณพร่ำบ่นมากๆอารมณ์หงุดหงิดมาเต็มค่ะ แฟนนอกใจร้องไห้ฟูมฟายค่ะดึงดูดมาอีกค่ะมีแฟนกี่คนแฟนนอกใจหมดเลยนะเพราะเราไปดึงดูดมันฉะนั้นเนี่ยวิธีการนะคุณอยากมีความรักที่ happy นะคะเหมือนเป็นผู้หญิงที่ถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตซ้ำซ้อนซ้ำไปซ้ำมานะมีแฟนดีดีนะคะฉะนั้นคุณก็ต้องปรับอารมณ์นะให้อยู่ในแนวระนาบนะหรือส่งคลื่นสัญญาณนะคะให้มันตรงกับผู้ชายแบบนั้นนะ ให้มันตรงกับสิ่งที่คุณอยากได้แบบนั้นน่ะคุณส่งมันออกไปโอเคไหมอารมณ์มันต้องแบบยังไงอะ alert สวยเดินไปไหนนี่โอ้โหทุกคนต้องมองแฟนฉันหล่อมากไม่พอแฟนฉันดูแลฉันดีมากรองเท้ายังใส่ให้อ่ะ อะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหมคะ <laughs> เนี่ยคือ3สิ่งนะที่มันปิดกั้นนะ ทำไมฉันไม่สำเร็จสักทีวะทำไมฉันสำเร็จแล้วมันไม่สุขวะทำไมความรักมันเป็นแบบนี้วะนะ วันนี้คุณได้ตื่นรู้แล้วนะเพราะคุณทำไอ้3สิ่งอย่างที่โค้ชบอกแน่ๆใช่ไหม <laughs> นะคะวันนี้สิ่งที่โค้ชทำได้ดีที่สุดนะคะในหน้าที่ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปนะคะคือการได้สร้างสรรค์จรรโลงใจนะให้คนทั่วไปได้รู้นะเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดนะคะว่ามันง่ายแค่นี้เองนะคะไม่ว่าคุณจะเสกสร้างเนรมิตอะไรคุณก็สามารถทำได้แบบง่ายดายนะคะบางคนเรียนเยอะคงแก่เรียนแต่ลงมือทำไม่เป็นมีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะศูนย์ศูนย์เลยแต่วันนี้นะคะถ้าคุณเรียนรู้นะคะกับโค้ชเนี่ยโค้ชมั่นใจเลยค่ะว่าคุณจะเข้าใจได้แบบง่ายดายที่สำคัญคุณเอาไปทำและคุณได้ผลลัพธ์ในชีวิตอย่างน้อยแหละคุณต้องได้สิ่งที่มาอันดับแรกที่คนเขาไขว่คว้านะคะกันทั่วโลกคือความสุขค่ะคุณจะได้ความสุขกลับมาแน่นอนนะคะถ้าคุณติดตามโค้ชถึงวันนี้แล้วโอเคไหมทุกคน นะคะพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวโค้ชจะขอตัวไปกินบิงซูก่อน <laughs> โอเคไหมรักพวกคุณทุกคนนะคะแล้วก็นะวันนี้นะโค้ชประกาศเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าจะออกมาเป็นแสงสว่างให้กับคนไทยทั้งประเทศนะคะได้ตระหนักตื่นรู้ในการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะและจะทำให้พวกคุณทุกคนที่ติดตามโค้ชนะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์นะอุ้ยทำไมชีวิตเธอดีขึ้นได้ขนาดนี้นะคะโอเคไหมคะสวัสดีค่ะคุณธิดายาภา นะคะ รักพวกคุณทุกคนเลยนะเราถือว่าเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครอบครัวเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุก by โค้ชสิตานะคะแล้วหลังจากจบ 21 วันแล้วนะคะเดี๋ยวโค้ชจะมาประกาศนะคะคอร์สนะคอร์สการกุศลนะโค้ชจะเอาเงินทั้งหมดเลยนะคะไปทำบุญนะสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะขันตินะที่จังหวัดปราจีนบุรีของแม่ชีสุภาพรตะเภาพงศ์นะคะ กับ เดี๋ยวโค้ชจะมาบอกนะว่าเป็นคอร์สเกี่ยวกับอะไรแต่จะเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับนะทำยังไงเป็นสูตรลัดความสำเร็จเบ็ดเสร็จภายใน 7 วันประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอคิดคอนเทนต์ก่อนตอนนี้กำลังเก็บเนื้อหารวบรวมนะคะว่าไอ้สิ่งที่โค้ชทำนะ7 วันเนี่ย ย่อมาแล้วมันเป็นยังไงนะให้มันสำเร็จแบบ7วันแล้วจับเงินกันแบบเป็นกอบๆเป็นกำๆนะ นะถ้าใครอยากติดตามนะคะก็เตรียมจองพื้นที่ได้เลยเพราะว่าคอร์สแรกที่ โค้ชจะเปิดนะในคอร์สการกุศลก็คือคอร์สที่โค้ชจะบอกในหลังจากจบ21วันนี้นั่นเองรอฟังประกาศพร้อมกัน ได้เลยค่ะพี่ปุ้มยินดีนะคะสุดยอดเลยค่ะน้องสิตายินดีที่ทุกคนนะมีความสุขยินดีที่ทุกคนมาติดตามยินดีที่พวกเรานะคะได้มาเป็นกัลยาณมิตรกันนะโอเคไหมถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดดาวด้วยเพราะโค้ชมักจะมาเซอร์ไพรส์คลิปนะคะจะไม่บอกล่วงหน้านะคะเราจะเจอกันเฉพาะคนที่รักกันจริงๆเท่านั้นแหละโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมนะบริจาคกี่บาทก็ได้บาทเดียว50ตังค์ก็ได้นะคะ <laughs> เท่าไหร่ก็ได้นะคะเราจะเอาไปทำบุญทั้งหมดเลย พี่นิดหน่อยบอกรอเรียนเลยจ้าเยี่ยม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 น่ารักมากเลยนะคะถ่ายทอดแบบ หมดตัวหมดใจให้หมดเลย <laughs> นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามโค้ชวันนี้นะคะโค้ชมีความสุขมากเลยได้ปล่อยของแล้วเบาตัวเลย <laughs> นะขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันเลิฟพวกคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากนะคะ